สวัสดีนะคะเพื่อนๆ นี่บีได้อะไรมาเขาเรียกว่าเพื่อนบีบอกว่ามันชื่อน้อยโหน่งบีไปร้านค้ามาบีเห็นน่ะ บีจะลองกินดูว่ามันเป็นยังไงเนาะบีไม่เคยกินนะตั้งแต่บีมาอยู่ที่เนี่ยครั้งแรกมันจะเป็นยังไงเนาะบีจะชิมดูนะ มันจะเหมือนน้อยหนาไหม <laughs> น้อยโหน่งกับน้อยหนาทำไมมันไม่หอม มีหนอนไหมเนี่ย ชิมดูดิ อร่อยอยู่นะ มันไม่เหนียวเหนียวเหมือนน้อยหนาบ้านเราเนาะ เขาขายเป็นลูกนะเพื่อนเขาขายลูกละ89 เซนต์ อร่อยอยู่นะ หวานหวานอะไรหวานก็อร่อยหมดเลยบี ร่างกายต้องการความหวาน <laughs> ตลอดเวลา อร่อยนะ อันนี้บีซื้อมาลองกินว่ามันเป็นยังไง อร่อย น่าไปซื้อมาอีก แต่ว่ามันไม่ค่อยหอมเหมือนน้อยหนาเนาะ อร่อยต้องดูดนิ้วเนี่ยแหละนะเพื่อน ไปแล้วนะคะเพื่อนๆน้อยโหน่งครั้งแรกในชีวิตของน้องบีไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย